เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2568 ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจบ่อขยะบนเกาะเต่า อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี หลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านและนักท่องเที่ยวว่า กองขยะบนเกาะเต่าที่มีปริมาณจำนวนมากกว่า 1,000 ตัน ส่งกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง ที่ผ่านมาขยะกองดังกล่าวยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม และแต่ละวันจะมีขยะเข้ามาทิ้งประมาณ 15-20 ตันต่อวัน ทำให้กองขยะมีความสูงเท่าภูเขาลูกย่อมๆ ส่งกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงไปทั่ว นอกจากนี้หากเกิดฝนตกจะทำให้น้ำเสียจากบ่อขยะไหลลงสู่ทะเล สร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศทางทะเลของเกาะเต่า และยังทำให้ภาพลักษณ์ของเกาะเต่าที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกในเรื่องของการดำน้ำเสียหายไปด้วย จากการสำรวจพบว่ามีปริมาณขยะจำนวนมากกองสุมล้นจนเป็นภูเขาส่งกลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรง โดยพบสัตว์ที่เป็นพาหะของเชื้อโรคมากมาย ได้แก่หนู แมลงสาบ และแมลงวัน ที่รุมตอมกองขยะจนเป็นภาพที่น่าสะอิดสะเอียน นอกจากนี้ยังมีการทิ้งขยะเรี่ยราดทั้งสองข้างทางของบ่อขยะ โดยพบว่าปัญหาดังกล่าวได้เรื้อรังมานานหลายปี ซึ่งยังไม่ได้รับการแก้ไขเพื่อให้สภาพกองขยะกองมหึมาบนเกาะเต่าถูกกำจัดอย่างถูกวิธี โดยขณะเดียวกันคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเกาะเต่ากำลังจะหมดวาระลง ขณะที่นักท่องเที่ยวรายหนึ่งได้พูดถึงกองขยะภูเขาดังกล่าวว่า ตนเองเพิ่งได้มาเที่ยวเกาะเต่าเป็นครั้งแรก ซึ่งก่อนมาได้เห็นภาพท้องทะเลที่สวยงาม ใต้ทะเลปะการังก็สวย โดยอยากจะมาดูเห็นกับตา พร้อมอยากดำน้ำชมสัตว์ทะเล ต่อมาถึงกับได้พบกับกลิ่นเหม็นเน่าโชยอย่างรุนแรงเป็นระยะระยะ ซึ่งมารู้ภายหลังว่ากลิ่นดังกล่าวมาจากกองภูเขาขยะ ซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพและโรคภัยต่างๆ จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขให้สมกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน